ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนกันก่อนเลยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับช่อง Coming Day อีกเช่นเคยนะคนดู วันนี้ก็จะมารีวิวตัวละครนะครับในเกม FC 24 กันอีกแล้วนะ นี่เลย ตัวนี้เลยนะ RONALDO ร่าง 94 นะ ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะตึงหรือโหดหรืออะไรขนาดไหนนะ มาดูกัน นี่ดูค่าพลังกันก่อนเลยนะ ก็ประมาณนี้เลย คุณสมบัติเนี่ยเยอะมากเลยนะคนดู ถือว่ากำลังดีเลยนะ โอเค ว่าเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะว่ามันจะโหด มันจะตึง มันจะยิงคมขนาดไหน โอเค ถ้าใครที่เข้ามาดูเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด sub ให้ผมด้วยนะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะในเกมป่ะ มาจังหวะนี้อยู่ในเกมละโอ้โห เจอบาร์เซโลนา อะไรครับเนี่ย เอ้ย แล้วใครหวั่นล่ะ มาดิ มาดิ มาดิครับ มาดิ เปิดบุกเลยละกัน มา RONALDO ปุ๊บ เอ้า ติดลูกนี้ เอ้า จังหวะนี้ เรนโบว์ไป พักอก หลอกยิงหนึ่งที ปั่นโค้งลูกนี้ โอ้โห มึงทำประตูเร็วเกิน 4 นาทีแรก ดู 4 นาทีแรก เฮ้ย เกินไปป้าพี่โด มึงทำได้ไงวะเนี่ย โอ้โห ทำประตูภายใน4 นาที เอ้ย 4 นาที ไม่ใช่ 4 นาทีแรก ดูดิ ปั่นโค้งๆเลยอะ อย่างโหดอะร่าง 94นะเนี่ย ถ้าเกิดร่างอื่นจะโหดขนาดไหนก่อนนะโห มาดิ ผมไม่หวั่นแล้วจังหวะนี้ มาดิ มาดิ เอา เบียด เอา ชิปแล้ว ชิปแล้ว มาดิ ไม่กลัวครับ มาดิ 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 เอา มาดิ ปึ๊บ เอาสไลด์เลยครับเนี่ย นี่ไง เอ้ย หลุดมา มาร์ติเนสส่ง เดมเบเล่ส่ง RONALDO RONALDO เอา โอ้โห เอา โอ้โห ติดบล็อกทุกคน เอา โกเตะเคลียร์เอาทุ่มสิครับ ออกก็ทุ่มสิครับ จังหวะนี้ ทุ่มเลยมา เดมเบเล่ เอาส่ง RONALDO RONALDO ปั่นไปลุง บอลเล่ โอ้โห เซฟ เกือบแล้วเมื่อกี้ ลูกอย่างสวย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ดิมาโก้เปิดมุมเลย มุมขวา ไอ้มุมซ้าย มอง โอ้โห โอ้โห ซาลิบามงเมื่อกี้ ไม่เข้า ชนคาน ไอ้บ้าเอ้ย เอาส่งผิดอีก ส่งมาให้ฝั่งตรงข้ามทำไมครับเนี่ย โอ้ทีมผม โอ้ยชิปแล้ว โอเค แย่งมาได้นะ เดี๋ยวไปเล่ส่ง RONALDO ฟึบฟึบหนึ่งดอก เลี้ยงมาทางซ้าย แล้วฟึบหนึ่งดอก เอาหลอกดิ จังหวะนี้หลอกดิ โอ้ เอายิงลูกนี้ โอ้โห ไม่มีลุ้นเลยลูกนี้โอ้โหไปไหนก็ไม่รู้มึงยิงอะไรเนี่ยไม่เป็นไรเอา อุตส่าห์เขาส่งผิดแล้วแต่กูเลี้ยงไม่ไหนวะเนี่ยไอ้เจ้ามันเถอะครับทุกคน ดีมาโก้ EP ที่แล้วเป็น MVP แต่ EP นี้รู้สึกไก่ลงทันที โอ้ยเบียดเหลือเกิน เอา ไอ้เนี่ยนี่ไง เอาอะไรวะเนี่ย ฟาวเฉยอะไรครับเนี่ยผมฟาวอะไรอะ ผมฟาวอะไรอะ ส่งก็อย่างนี้เอา หมดเวลามันบวก2โอเคหมดเวลา อีจะเอา2ประตูสักหน่อยลูกเมื่อกี้วอลเล่แม่งอย่างสวยไม่เข้าอ่ะโอ้ มา ต่อกันครึ่งสองเลยคนดู ส่งมา RONALDO ฟึบสีรันเทินส่งมา ฟึบส่งหลังทำไมไม่เป็นไรไม่เป็นไรนั่นไม่เสียบอลไม่เสียบอลโอ้ส่งผิด ตอนแรกผมไม่เสียตอนนี้เสียละเอาล้มเอาไม่ฟาวด้วยเป็นไงเรา เอ้ยลูกแบบนี้ไม่ฟาวพอลูกแบบสกิดฟาวโอ เกมดีมีคุณภาพมากเลยครับท่านผู้ชม มาดีเดมเบเล่เดมเบเล่ปึ๊บมาเอาเดมเบเล่ทำอะไรโอ้โห ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมาทุ่มเลยครับพี่ ใครครับเนี่ย จังหวะนี้ เอาแย่งดิจังหวะนี้สวยสวย RONALDO RONALDO power shot เฮ้ย เฮ้ย เข้าได้ไง
Muchas gracias, afición. Este es para vosotros.
โรนัลโด เข้าได้ไง สู้ ยังโหด ขนาดร่าง94นะยังโหดขนาดนี้ ลูกและลูกอย่างสวยอะดู เลี้ยงมาให้เบียดอย่างเงี้ยไม่ล้มได้ไงก่อนแล้วซัดซ้ายโอ้โหมุมสามเหลี่ยมโคตรสวย โอ้โห ยังโหดร่าง94ยังโหดขนาดเนี้ย เกินไปเลี้ยว มาดิทีนี้ผมก็ไม่กลัวละมาดิ2-0ละ เอาแย่งดิจังหวะนี้เอา RONALDO ดิ RONALDO ไงเอา RONALDO เอาปั่นใส่ลุงมาจังหวะนี้อู้ กองหลังสองคนล่อตูดกูเอ้ยไม่ใช่ล่อตูด RONALDO โห นี่ไง แย่งไปดิเอาไม่ฟาวโอเคสวย RONALDO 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 ดึงมันกับหลังหลอกโอ้โหหลอกผิดมาเจ้าช่วย เอาซัดลูกนี้โอ้โหกองหน้าผมทำอะไรครับเนี่ย ผมก็ยังไม่ดูเหมือนกันนะ โอเคเดี๋ยววันนี้เปลี่ยนตัวเรียบร้อย RONALDO ลงเอา อะไรวะมันชื่ออะไรวะ โอเคช่างมันนะกันนะ ว่าตัวนี้ OVR 99นี่ไงตัวนี้แหละเอาตัวนี้ลงแทน RONALDO ก็ไม่ได้หวั่นมันนี่ไงสไลด์ไปหนึ่งดอกเอาอะไรครับเนี่ย ซาลิบาวิ่งไม่ทันอะมาตินเนสมาตินเนส เอาส่งผิด ส่งผิดนี่ไงโหสไลด์ยันทีมตัวเองอ่ะ ไม่อยากจะโม้ทีมผมมันก็ตึงเกินอะนะ เฮ้ยพี่พี่พี่อย่าเบียดผมพี่พี่ให้ผมวิ่งเลยพี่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  พี่ผมยอมแล้วพี่พี่
ขอโทษพี่ผมจะไม่ทำอีกแล้วพี่ผมขอโทษครับพี่
แม่งเบียดเดมเบเล่กูล้มเลยโอ้โห พระเจ้าช่วย เอาดิมาโก้สะดุดดิเอาส่งนี่ครับ มองไปไหนโอ้ย มึงมองไปไหนอะพี่เอ้ยเป็นเนยแล้ว มาดีมาดีดิมาโก้ดิมาโก้เล่นนี่ไงนี่ไง แต่วันนี้ไงหมดเวลาไงหมดเวลาเอาเฮ้ยฮอยลุนซัดโอ้โหคำคานแล้วเนี่ย หมดเวลา จบเกมนี้ด้วย2-0ก็ถือว่า RONALDO ร่างเนี่ยโอ้โหเลยนะคนดูนะผมแนะนำเลยให้ซื้อมาเล่นนะคนดูไปละคลิปนี้